การปฏิบัติงานในตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง ประจำศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย นางสาวนิตยา คำสามารถ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 ด้านผลงาน มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน หรืองานที่ได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ณ ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล โรงพยาบาลเลย โดยมีหน้าที่ รับนักเรียนเข้าในศูนย์การเรียน ซักประวัติ แบ่งกลุ่ม จัดทำทะเบียน และให้บริการทางการศึกษา โดยเลือกรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมตามสภาพ หรือความสามารถของเด็ก ติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งสรุปผลการดำเนินงานทุกสิ้นเดือน มีส่วนร่วมในการบำบัด ฟื้นฟู เตรียมความพร้อม หรือการให้บริการที่โรงพยาบาล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเด็กป่วยที่เข้ารับบริการ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการด้านต่างๆ เป็นทักษะพื้นฐานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ทางศูนย์การเรียนจัดให้ หรือตามความพร้อมของเด็กที่มารับบริการ ทั้งกิจกรรมกลุ่ม และกิจกรรมรายบุคคลที่ให้บริการข้างเตียง เอกสารผลงานที่เกี่ยวข้องจากการปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบนั้น ประกอบด้วย สมุดรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ บันทึกการให้บริการการเรียนการสอนรายวัน บันทึกข้อความรายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และแบบรายงานผลการดำเนินงานโครงการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้องศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลประจำเดือน ด้านคุณลักษณะในการปฏิบัติงาน มีความรับผิดชอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยห้องศูนย์การเรียนมีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ประจำปีงบประมาณ ตารางกิจกรรมในห้องเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมทั้งตารางรายการวัสดุ อุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมศิลปะบำบัด และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการดำเนินงานให้สำเร็จลุล่วง มีความสามารถในการปฏิบัติงาน มีความรอบรู้ในงาน เข้าใจงานในหน้าที่และงานที่เกี่ยวข้อง สามารถคิด วิเคราะห์ และเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบคละชั้น ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีนักเรียนต่างชั้น ต่างวัย ต่างความสามารถมาเรียนรู้พร้อมกันในเวลาเดียวกัน ในกิจกรรมกลุ่ม จัดหากิจกรรมที่เด็กแต่ละช่วงชั้นสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ มีความสามารถในการบริหารจัดการชั้นเรียน วางแผนจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน และวางแผนร่วมมือกับผู้ปกครอง นำมาปรับใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยแบ่งเป็นกิจกรรมตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และศิลปะไปพร้อมกัน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับเด็กป่วยที่มารับบริการระดับก่อนประถมศึกษา ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเน้นไปทางทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก และมีกิจกรรมฝึกทักษะการอ่านสำหรับเด็กป่วยทางสมองอีกด้วย การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนั้น ต้องอาศัยความอุตสาหะ ความขยันหมั่นเพียร ความตั้งใจจริงที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สำเร็จ และต้องมีวินัยในตนเอง ได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย กิริยา วาจา มารยาท การแสดงออกทางสังคม รวมถึงการร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การปฏิบัติตนการตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนั้น คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับบุคลากร กิจกรรมปรับภูมิทัศน์ การทำความสะอาด การเข้าร่วมดำเนินงานในโครงการที่ทางต้นสังกัดจัดขึ้น แสดงให้เห็นถึงการมีความเสียสละ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ รวมถึงการร่วมมือกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์
การปฏิบัติตน
การปฏิบัติตน
เมื่ออยู่ในห้องเรียน
เพื่ออยู่ในห้องเรียน
ให้ทำยังไงเมื่อเราไปห้องเรียน
เข้าเรียนตรงให้ตรงเวลา
ถ้าเราไปเรียนห้องอื่นใช่ไหมไปเรียนกับเพื่อนห้องอื่นต้องไปให้
เข้าเรียนให้ตรงเวลา
อะไร ต่อไป
ตั้งใจเรียน
ให้ตั้งใจเรียนไหนใครไม่ตั้งใจเรียนบ้าง
ไม่ได้เล่นในห้องเรียน
ให้เล่นโทรศัพท์ไหม ให้เล่นโทรศัพท์ไหมในห้องเรียน ให้เล่นไหมพี่อีฟ ไม่ให้เล่นให้เสียงดังไหม ให้เสียงดังได้ไหมในห้องเรียน
ไม่ดัง
ไม่ได้
ดัง ดังน้อย
ให้ตั้งใจเรียนให้ตั้งใจฟังคุณครูเห็นไหมเนฟน่ะ พี่เนฟเวลาอยู่กับคุณครูแล้วฟังเชียวแต่เวลาไปคนอื่นทำไมไม่ฟังฮะ อ่ะ ข้อ3ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรเวลาเราเรียนหนังสืออยู่ ไม่อะไรครับ ไม่
ไปเล่นในห้อง
เล่นในห้องเรียน เวลาเรียนหนังสืออยู่เวลาคุณครูสอนอยู่ อันนี้อยู่ไหนมาทางไหนเดินมา
เอากล้องมา
เนฟมาอ่านมารยาทในห้องเรียนก็ได้
แล้วพี่อ่านก่อน
มาเนฟอ่าน เนฟอ่านได้เนฟอ่านเก่ง
เริ่มจากที่อ่าน
ให้เนฟอ่านมารยาทในห้องเรียนให้เพื่อนๆฟัง
มารยาทในห้องเรียน
ครับ
1ต้องตั้งใจเรียน 2ไม่ รบกวนสมาธิของผู้อื่น
ไม่รัก
2เชื่อฟัง คำตักเตือนของครู 4มีน้ำใจต่อเพื่อนเพื่อน 5มี ความรับผิดชอบส่งงานให้ครบ
เก่งมากเอาต่อไปก็ได้อ่านต่อไปด้วย
การปฏิบัติตน เมื่ออยู่ในห้องเรียน 1เข้าเรียนให้ตรงเวลา 2
อ่านดังๆอ่านดังๆให้นักเรียนฟัง
มารยาในห้องเรียน
ครับชี้ด้วย
มารยาในห้องเรียน
ข้อหนึ่ง
ต้องตั้งใจเรียน ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่น เชื่อฟังคำตักเตือนของครู มีน้ำใจ ต่อเพื่อนๆมีความรับผิดชอบต่องานให้ครบ
ครับ
ปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในห้องเรียน เขาเรียนให้ตรงเวลา ตั้งใจเรียน ไม่เล่นในห้องเรียน รักษาความสะอาดรักษากริยา ใช่
ค่ะ
รักษาเอ
เก่งจังเลย นี่ไงเป็นพี่ เป็นพี่แล้วไง พี่เก่งมากโอเค พี่เปาพี่เปาพี่เปาเสร็จหรือยัง พี่เปาเสร็จแล้ว
เล่นมือถือดมเจ็บ เป่าดมเจ็บ
เป่าพูดเบาๆเป่าพูดเบาๆพูดอย่างนี้เลย
เออ เยอะ
เอามากี่นาที
นะ
ไหน อีกห้าหรือห้า
ค่อยลองคิดดู
โอเค